โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในโปรเจกต์ดาบพิฆาตอสูรกันต่อ ที่จริงแล้วเนี่ยผมกะว่าจะไม่ทำ What If ของซีรีส์นี้ต่อแล้วนะฮะ แต่ว่าเห็นหลายคนขอมา ผมก็เลยจะทำต่อให้ก็ได้ แต่แค่ตอนเดียวนะ แล้วก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่ามันกาวแล้วก็หลุดโครงเรื่องสุดๆ แต่ถ้าหากว่ายังอยากจะฟังก็ไปรับฟังกันได้เลย เรื่องมาเริ่มต้นตอนที่ทันจิโร่เนี่ยกลับมาบ้านจากการขายถ่านเหมือนทุกทีฮะ แต่พอกลับมาถึงเนี่ยเขาพบศพชายปริศนาที่สวมชุดคลุมสองสี นอนจมกองเลือดอยู่หน้าบ้าน ทันจิโร่รู้สึกเป็นห่วงทุกคนในบ้านก็เลยเข้าไปเช็คดูนะฮะว่าแม่แล้วก็น้องๆเนี่ยปลอดภัยหรือไม่ แต่ว่าภาพที่ทันจิโร่เห็นก็คือแม่ของเขาเนี่ยกำลังพูดจาอย่างสนุกสนานกับชายที่แต่งตัวดีมีภูมิฐาน แล้วก็ใส่หมวกไมเคิลแจ็คสันพลางดื่มชากันไป ส่วนน้องๆทุกคนนะฮะก็กำลังวิ่งเล่นไล่จับกันในบ้านตามปกติ ทันจิโร่เลยถามไปว่าเดี๋ยวนี่มันเกิดอะไรขึ้นศพใครมันนอนกองอยู่หน้าบ้านคิเอะก็เลยอธิบายว่าเมื่อราวๆไม่กี่ชั่วโมงก่อนทันจิโร่จะกลับมาบ้านเนี่ยมันมีไอ้ชายคนนั้นนั่นแหละที่ตายไปอ่ะไม่รู้มันโผล่มาจากไหนฮะมาพูดจาข่มขู่บอกให้จ่ายภาษีเท่านั้นไม่พอนะฮะยังมองคิเอะด้วยสายตาที่หื่นกามมากเรื่องมันชักจะเกินเลยจนถึงขนาดที่มันคิดที่จะใช้ดาบทำลายทุกคนนะฮะโชคดีที่สุภาพบุรุษใส่หมวกคนนี้เนี่ยเขามาช่วยไว้ได้ทันคิเอะก็เลยตอบแทนน้ำใจโดยการให้เขาเนี่ยเข้ามาพักในบ้านก่อนนะฮะชายสวมหมวกบอกว่าเขาชื่อคิบูซึจิมูซันแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานะฮะแต่ว่าเป็นอัลเฟรดน็อกซ์ <laughs> ผมต้องเล่นฮะขอร้องผมอยากเล่นมุกนี้จริงๆอ่ะเอาอะไรโอเคเอาใหม่เอาใหม่จริงๆแล้วนะฮะเขาคืออสูรแล้วก็อยู่มาหลายพันปีแล้วมูซันเล่าว่า ก็คือแบบเขาโดนจับตัวไปทดลองกลายเป็นหมากเอาไว้ใช้ในการข่มเหงประชาชนเมื่อตั้งแต่พันปีก่อนละโชคดีที่เขาหนีออกมาได้หลังจากนั้นเขาก็เลยเดินทางไปเรื่อยๆเพื่อช่วยเหลือทุกคนนะฮะและบังเอิญมากที่เขามาเจอครอบครัวทันจิโร่ก่อนที่ไอ้คนที่อยู่นอกบ้านที่ตายเป็นศพเนี่ยจะทำอะไรหื่นกามนะฮะแม้เรื่องจะฟังดูดีแต่ทันจิโร่กลับพบว่าแม่ของเขาเนี่ยมีอะไรผิดปกติอย่างแรงเลยสายตาเนี่ยคือแบบออดอ้อนทำหน้าตาเซ็กซี่กัดริมฝีปากนะฮะแถมยังมีถกเสื้อลงจากไหล่น้อยๆแต่พองามด้วยเหมือนกับว่าพยายามจะส่งสัญญาณให้มูซันว่าเธอเนี่ยอยากจะได้สามีใหม่ละมูซันก็คือแบบเห็นแล้วเหงื่อตกแล้วก็รีบดื่มชาแล้วก็ขอตัวในทันทีทันจิโร่ก็เลยออกไปส่งแขกแล้วก็ขอบคุณมูซันมากๆที่ปกป้องครอบครัวของเขานะฮะมูซันจึงทำการมอบหมวกให้กับทันจิโร่แล้วก็หายวับไปอย่างรวดเร็วคิเอะแล้วก็น้องๆเดินออกมาจากบ้านนะฮะแล้วก็ปรึกษากันว่าเราเนี่ยจะทำยังไงกับศพไอ้บ้านี่ดีทุกคนมองหน้ากันแล้วก็น้ำลายฝ่อคิดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าซอยจุต้องมาละนอกจากจะสามารถทำลายหลักฐานได้แล้วก็ยังอิ่มอร่อยกันทั้งบ้านนะฮะในยุคนี้รัฐบาลกดขี่ข่มเหงประชาชนตาดำๆมากด้วยการเก็บภาษี 70% ของรายได้หากไม่มีจ่ายนะผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือไม่สวยสักราย แม้จะมีการลุกฮือต่อต้านอยู่บ้างนะฮะจากประชาชนจำนวนหนึ่งแต่ก็ไม่อาจจะไปต่อสู้กับทหารได้ก็เลยเกิดการล้มตายกันแถมอย่างที่มูซันได้กล่าวนะฮะรัฐบาลเนี่ยมันมีอาวุธลับไว้ใช้ต่อกรกับเสี้ยนหนามเป็นกลุ่มนักดาบฝีมือดีที่เรียกว่านักล่าอสูรมันก็คือจุดสูงสุดของกองทัพทหารเลยนะฮะเป็น super soldier ที่ได้รับการทดลองร่างกายจนกลายเป็นอาวุธให้กับรัฐบาลทำให้ไม่มีใครสามารถโค่นอำนาจรัฐบาลได้เลยในรอบพันปีที่ผ่านมาเวลาผ่านไปหลายปีนะฮะจนทันจิโร่อายุได้ 20 ซึ่งถึงเวลาแล้วที่ทันจิโร่เนี่ยจะต้องออกไปเกณฑ์ทหารแม้ไม่อยากจะไปนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่มีทางเลือกทันจิโร่จึงออกเดินทางไปอย่างไม่สมัครใจพอมาถึงตัวเมืองนะฮะในเมืองเนี่ยเต็มไปด้วยทหารแล้วก็ซุ้มเต็นท์เต็มไปหมดทันจิโร่เห็นทุกคนยืนเข้าแถวกันเรียงรายแต่ละคนเนี่ยต้องเซ็นยอมรับว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของพวกเขาเนี่ยจะไม่เอาเรื่องรัฐบาลแต่อย่างใดคือเปิดมาก็กะว่าจะใช้งานจนตายแบบไม่ผิดเลยพอถึงคิวของทันจิโร่นะฮะทหารที่ทำหน้าที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์กลับหน้าซีดแล้วก็ตะโกนออกมาว่า คิบุสุจิมูซัน ทันจิโร่คิดในใจโอ้เชี่ยละกูลืมถอดหมวกนั่นก็เลยทำให้ทหารทุกคนเข้าใจผิดว่าทันจิโร่ก็คือมูซันนะฮะเกิดความแตกตื่นหนีตายกันยกใหญ่เหตุการณ์นี้ทำให้ทันจิโร่นั้นคือฮีโร่ของทุกคนเพราะว่าทุกคนต่างก็ไม่ได้แบบอยากจะมาสมัครใจเป็นทหารกันอยู่ละเกณฑ์ทหารบ้าอะไรเกณฑ์จนถึงอายุ 80 ปีแต่ในระหว่างเดินทางกลับนะฮะทันจิโร่กลับพบว่าทหารบางส่วนเนี่ยได้กลับมาพร้อมชายคนหนึ่งชายที่มีสีผมสุดแปลกแล้วก็ใส่ผ้าคลุมสีขาวปลายคล้ายกับเพลิง ไอ้นี่แหละครับท่านเสาหลักเพลิงมันคือคิบุซุจิมุซันทหารคนหนึ่งได้กล่าวขึ้นมา ชายที่เป็นเสาหลักเพลิงทำปากพงาบพงาบแต่ว่าไม่มีเสียงออกมาจากลำคอเลยแม้แต่น้อยนั่นจึงทำให้ทหารรายหนึ่งไปหยิบโทรโข่งมาให้ โอเคได้ยินแล้วสินะอะแฮมข้าคือเรนโงคุเคียวจูโร่ในที่สุดก็หาตัวแกเจอสักทีนะคิบุซุจิมุซัน แย่แล้วนั่นมันหนึ่งในนักล่าอสูรนี่นะทุกคนหนีแล้วเหล่าชายหนุ่มที่มาเกณฑ์ทหารต่างพากันหนีนะฮะแต่ก็ไม่ทันเพราะว่าทหารเนี่ยได้ปิดล้อมค่ายนั้นไว้หมดแล้วทันจิโร่แม้จะรู้ว่าสู้ไม่ได้แต่ตัวเขาก็ไม่คิดที่จะตายในวันนี้นะฮะด้วยความกล้าหาญทันจิโร่จึงก้มกราบขอชีวิตแบบไม่ต้องคิดอะไรให้เสียเวลาเคียวจูโร่ถึงกับ stun เพราะไม่นึกเลยว่าคิบูซุจิมูซันที่ตามล่ามาตั้งนานจะก้มกราบขอชีวิตอะไรแบบนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าข้าตะโกนมากไปจนเสียงแหบแล้วก็ข้าคงจะตะโกนเยาะเย้ยเจ้าสัก5 ชั่วโมงเอาตัวพวกมันขึ้นรถไฟพูดจบเคียวจูโร่ก็คืนโทรโข่งให้ทหารแล้วก็เดินขึ้นรถไฟไปทุกคนโดนจับมัดตัวแล้วก็นำไปไว้บนรถไฟที่ว่าพอตกค่ำรถไฟจึงออกจากสถานีพาทุกคนที่โดนเกณฑ์ไปยังค่ายทหารแห่งหนึ่งทันจิโร่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าต่อจากนี้ไปเขาจะต้องกลายเป็นทาสให้กับรัฐบาลไปจนกว่าอายุ 80 ดีไม่ดีอาจได้ตายในค่ายทหารก่อนนี่แหละแต่ทันใดนั้นรถไฟกลับหยุดลงอย่างกระทันหันเสียงการต่อสู้ดังขึ้นจากข้างนอกจึงทำให้ทุกคนที่ถูกมัดสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นวะไม่นานหลังจากนั้นกลับมีชายคนหนึ่งเข้ามาในรถไฟแล้วก็ทำการช่วยแก้มัดทุกคน ใครที่แก้มัดแล้วก็ช่วยคนอื่นๆแก้มัดด้วยนะคนในรถไฟต่างทยอยกันบอกกันต่อๆไปชายคนดังกล่าวที่มาช่วยแล้วดูแล้วไม่ใช่คนธรรมดาแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นอสูรเหมือนกับมูซันพอถึงคิวของทันจิโร่ชายคนดังกล่าวสังเกตเห็นหมวกเข้าก็เลยพูดว่า เธอนี่เองสินะที่ท่านมูซันมอบหมวกใบโปรดให้คุณเป็นใครอ่ะ รู้จักคุณมูซันด้วยเหรอ ข้าคือ1ใน12ลูกน้องของท่านมูซันข้างแรมอันดับที่1เอ็นมุยินดีที่ได้รู้จักนะทันจิโร่คุงเอ็นมุทำการพาทุกคนออกจากตัวรถไฟและบอกให้ทุกคนหนีเข้าไปในป่าเพื่อที่จะสลัดการตามล่าได้ง่ายขึ้นแต่สถานการณ์ไม่ได้ง่ายได้แบบนั้นเพราะว่าทหารที่อยู่บนรถไฟก็ต่างทยอยออกมาตามล่าเอ็นมุก็เลยจำเป็นต้องต่อสู้พลังของเขาสามารถทำให้ศัตรูหลับลึกจนถึงขั้นไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยได้แต่น่าเสียดายที่บนรถไฟนั้นมีเคียวจูโร่อยู่ด้วยพลังเพลิงอันร้ายกาจนะฮะสับแขนทั้งสองข้างของเอ็นมุจนขาดเอ็นมุพยายามใช้พลังฟื้นฟูตัวเองแต่ก็ไม่ทันเพราะว่าการจู่โจมของเคียวจูโร่เนี่ยมันไวจนเกินไปนะฮะไม่นานคอของเอ็นมุก็ถูกบั่นจนหลุดออกจากบ่าและกลิ้งไปทางทันจิโร่ หนีไปซะทันจิโร่คุงเอ็นมุกล่าวจบหัวของเขาก็ได้สลายไปเคียวจูโร่ค่อยๆเดินเข้าหาทันจิโร่อย่างช้าๆปากพะงาบพะงาบไปมาแม้ว่าจะไม่มีเสียงแต่ถ้าหากว่าอ่านปากดูแล้วก็พอจะแปลได้ว่า กลับขึ้นรถไฟไปซะทันจิโร่จึงส่ายหน้าปฏิเสธนั่นจึงทำให้เคียวจูโร่โกรธมากสีหน้าเดือดดาลแล้วก็ทำปากพะงาบพะงาบต่อเนื่องอย่างรวดเร็วมันไวจนแม้แต่ทันจิโร่เนี่ยไม่สามารถที่จะอ่านปากได้ทันทั้งหมดแต่ว่าคำแรกๆที่น่าพอจะแปลได้แปลว่ามึงตาย คำเริ่มเนี่ยก็ขนาดนี้และไม่อยากจะคิดถึงคำที่ตามมาเลยพอทำปากพะงาบพะงาบจบนะฮะเคียวจูโร่จึงบุกจู่โจมภาพก่อนตายของทันจิโร่ก็คือแวบเข้ามาในหัวในเสี้ยววินาทีเลยนั่นก็คือภาพที่ตัวเขาเองเนี่ยอยู่ที่บ้านหลังใหญ่ๆมีเมีย30คนรวยวันๆใช้เงินเที่ยวกับเมียอย่างฟุ่มเฟือยช่างเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่น่าเสียดายที่มันจะไม่มีวันเป็นจริงละแต่ก่อนที่ดาบของเคียวจูโร่เนี่ยจะบั่นคอพี่ทันของเรานะฮะสองแขนที่ทรงพลังกลับเข้ามารับดาบไว้ท่าสังหารความว่างเปล่ามีชายคนหนึ่งเข้ามาช่วยทันจิโร่และโจมตีเคียวจูโร่ให้กระเด็นไป ทันจิโร่คุงข้ามารับเจ้าแล้วนะชายคนดังกล่าวรู้จักทันจิโร่อยู่แล้วนั่นจึงทำให้ทันจิโร่รู้ในทันทีเลยว่าคนคนนี้ก็คงจะเป็นคนของมูซันเช่นกัน ข้าชื่อว่าอาคาสะอสูรข้างขึ้นอันดับที่3ของท่านมูซันเคียวจูโร่ทำปากพะงาบพะงาบอีกครั้งจากการอ่านปากอาคาสะจึงแปลออกมาได้ว่า หมายความว่ายังไงที่ว่าตัวเจ้าคือใครตัวเจ้าเองก็น่าจะรู้ดีที่สุดไม่ใช่เหรอเคียวจูโร่ถึงกับเหงื่อตกและคิดในใจว่าข้าถามเจ้าว่าเจ้าคือใครต่างหากแต่นี่เจ้ากลับอ่านปากข้าและคิดว่าข้าพูดว่าตัวข้าเองคือใครงั้นเหรอทันจิโร่แม้ว่าจะอ่านปากออกแต่ก็ยังไม่อยากจะขัดอาคาสะและก็รอดูท่าทีต่อไป เคียวจูโร่ทำปากพะงาบให้ช้าลงไปอีกเพื่อให้อีกฝ่ายนั้นอ่านปากได้ง่ายขึ้นอะไรนะนี่เจ้าเกิดในฐานะยากจนจนแม้แต่เจ้าเองก็ยังคิดสั้นที่จะฆ่าตัวตายเลยเหรอเคียวจูโร่ถึงกับสตันไปเลยเพราะว่าเขาตั้งใจจะพูดอวดว่าตัวเขาเนี่ยเกิดในตระกูลที่ร่ำรวยต่างจากพวกแกที่ฐานะยากจนซึ่งส่วนใหญ่คิดสั้นแล้วก็ฆ่าตัวตายกันไปหมดเคียวจูโร่กุมขมับก่อนจะมองไปรอบๆและเดินไปหยิบโทรโข่งที่อยู่ที่พื้นมาพูดว่า มึงตายพูดจบเคียวจูโร่ก็ขว้างโทรโข่งทิ้งและเข้าปะทะกับอาคาสะการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดแต่ดูเหมือนว่าอาคาสะจะยังเหนือกว่าพอเคียวจูโร่เผยช่องโหว่อาคาสะจึงชกทะลุอกของเคียวจูโร่เพื่อปิดเกมได้สำเร็จแต่ว่ารอยยิ้มกลับเผยบนใบหน้าของเคียวจูโร่เพราะว่าแสงแดดยามเช้าเนี่ยมันใกล้สาดส่องมาถึงแล้วอสูรโดนแดดไม่ได้นั่นจึงทำให้อาคาสะพยายามจะสลัดตัวออกจากเคียวจูโร่ให้หลุดแต่ว่าเคียวจูโร่กลับตรึงอาคาสะไว้กับที่จนขยับไปไหนไม่ได้ เคียวจูโร่ทำปากพะงาบพะงาบอย่างสะใจนั่นจึงทำให้อาคาสะต้องถามว่านี่แกร้องไห้ทำไมสะอื้นเชียวเคียวจูโร่จึงคิดในใจแบบเสียงดังๆว่าตู้ไม่ได้ร้องไห้ตู้หัวเราะโว้ยโชคดีที่ทันจิโร่ไม่นิ่งดูดายเอาโทรโข่งที่อยู่ที่พื้นมาฟาดหัวเคียวจูโร่จนสลบไปแล้วก็รีบพาตัวอาคาสะไปหลบแดดในป่าอาคาสะถอนหายใจโล่งอกที่รอดมาได้ ขอบใจนะทันจิโร่คุงอย่างที่คิดจริงๆท่านมูซันเลือกคนไม่ผิดเลือก หมายถึงอะไรเหรอคุณอาคาสะ ท่านมูซันเห็นศักยภาพในตัวเธอมานานแล้วและคิดว่าเธอตอนนี้โตพอที่จะมาเป็นอสูรเพื่อช่วยเหลือทุกคนเธออยากจะเป็นอสูรไหมล่ะ จะว่าไงดีล่ะจากที่คุณพูดมาอสูรเนี่ยทานได้แต่เลือดเนื้อของมนุษย์ไม่ใช่เหรอผมยังอยากทานของอร่อยๆในฐานะมนุษย์อยู่นะสิแม้ว่าจะพูดแบบนั้นนะฮะแต่ว่าปากของทันจิโร่เนี่ยก็กำลังเคี้ยวเนื้อของเคียวจูโร่ที่แบกมาด้วยอย่างอร่อยเลยซอยจุนะฮะอากาสะจึงพูดออกมาว่านาคิเมะเราช่วยทันจิโร่กับคนอื่นๆออกมาได้หมดแล้วดึงพวกเรากลับปราสาททีพูดจบนะฮะประตูมิติจึงเปิดออกดึงทั้งอากาสะและก็ทันจิโร่ที่กำลังทานซอยจุอย่างเมามันไปยังปราสาทไร้ขอบเขตที่นั่นนะฮะมูซันแล้วก็อสูรตัวอื่นๆที่เหลือรอดก็รอการกลับมาของทั้งคู่อยู่ เดี๋ยวนะอากาสะแล้วเอ็นมุไปไหนอะมูซันทำสีหน้าแตกตื่น เอ็นมุตายแล้วครับอากาสะพูดด้วยน้ำเสียงที่เสียใจบ้าเอ้ยนี่เราเสียคนสำคัญไปอีกแล้วเหรอเนี่ยสงสัยเราต้องเปิดฉากจู่โจมครั้งสุดท้ายซะแล้วท่านมูซันครับว่าไงเหรออากาสะ ผมว่าก่อนที่เราจะพูดอะไรไปมากกว่านี้เรารอให้ทันจิโร่คุงทานอาหารให้เสร็จก่อนดีกว่า นั่นสินะพอทานข้าวจนเสร็จนะฮะมูซันจึงทำการอธิบายให้ทันจิโร่ฟังว่าตอนนี้เนี่ยจำนวนอสูรเนี่ยมันเหลือน้อยมากแล้วจากการแบบออกไปช่วยคนจากเหล่าทหารเนี่ยทำให้อสูรไม่น้อยโดนเสาหลักฆ่าตายพวกเขาอยู่ได้ด้วยการกินซากศพของศัตรูหรือว่าเลือดบริจาคจากผู้สนับสนุนเท่านั้นนะฮะถ้าปล่อยไว้เป็นแบบนี้ต่อไปพวกเขาก็คงจะแพ้แน่มูซันจึงคิดที่จะนำอสูรที่เหลือเนี่ยไปบุกฆ่าอุบุยาชิกิคังกายะนะฮะซึ่งเป็นคนในตระกูลที่ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นอสูรมาตั้งแต่ 1,000 ปีก่อนหากทำแบบนั้นได้รัฐบาลจะล่มสลายเพราะว่าขาดผู้สนับสนุนรายใหญ่ไป แต่ตอนนี้จำนวนที่อสูรมีอยู่เนี่ยก็คือเหลือแค่อาคาสะโดมะ และก็โคคุชิโบนะฮะรวมตัวมูซันเข้าไปด้วยก็มีเพียงแค่ 4 คนเท่านั้น หากไม่เพิ่มจำนวนก็ยากที่จะปะทะตรงๆ และในขณะที่ทันจิโร่ก็ปฏิเสธการเป็นอสูรแบบหัวชนฝาเลย ทันจิโร่บอกว่าเขาจะช่วยเหลืออสูรในแบบของเขาเอง หลังจากวางแผนกันนานเป็นเดือนเลยนะฮะ ทันจิโร่อาศัยเวลาช่วงเช้าไปสืบข่าวที่อยู่ของคางายะจนพบนะฮะ แล้วก็ได้รู้ว่าทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยคางายะจะแอบหนีเมียเที่ยวไปยังย่านเริงรมย์นะฮะ แต่ทันจิโร่ก็บอกอีกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็จะมีเสาหลักที่ตามไปคุ้มครองอย่างน้อยๆคือ4รายเลยนะ แม้ว่ามันจะเสี่ยงแต่ว่านี่เป็นโอกาสน้อยครั้งมากที่คางายะจะปรากฏตัว นั่นก็เลยทำให้ทั้ง 5 คนเนี่ยออกปฏิบัติการนะฮะ วันแห่งศึกตัดสินได้มาถึงแล้ว อาคาสะนะฮะแบบหล่อมาก เสนอตัวเองเป็นเหยื่อล่อด้วยการจงใจเข้าปะทะกับเสาหลักทั้ง 4 แบบซึ่งหน้า ซึ่งได้เจอทั้งเสาหลักเสียง เสาหลักอสรพิษ เสาหลักวายุ แล้วก็เสาหลักหินผาพร้อมกันเลยนะฮะ อาคาสะรู้ดีว่าตัวเองคงจะต้องตายแน่ๆ แต่ว่าก็ขอถ่วงเวลาให้ได้นานที่สุดเพื่อให้แบบเพื่อนๆเนี่ยไปจัดการคางายะให้ได้ หลังจากดึงความสนใจเสาหลักทั้ง 4 ได้แล้วนะฮะ โดมะ โคคุจิโบ แล้วก็มูซันจึงรีบออกตามหาคางายะในทันที โดมะนี่ก็คือรีบเปิดหาเรียงห้องเลย จนไปพบห้องห้องหนึ่งเนี่ยที่มีสาวสวย2รายรออยู่ หญิงสาวทั้งสองนะทำสายตาเซ็กซี่เย้ายวนโดมะให้มาสนุกกันก่อนจะรีบไปไหน โดมะนี่ก็คือเคลิ้มเลยเคลิ้มตาม คางายะเนี่ยคงแบบเอาไว้ที่หลังก่อนก็ได้ ก่อนจะปิดประตูห้องแล้วก็ขอพักสักเดี๋ยวกับ2นางนี้ก่อน โคคุชิโบเป็นคนแรกที่หาตัวคางายะเจอนะฮะ แต่กลับพบว่านี่มันเป็นกับดัก เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการจัดฉากในการกำจัดมูซันนะที่อยู่ที่นี่เนี่ยมันไม่ได้มีเสาหลักแค่4คนนะ แต่ว่ามี7คนครบเลย โคคุชิโบที่คิดจะไปเตือนเพื่อนๆเนี่ยก็โดนเสาหลักหมอกมูอิจิโร่สกัดเอาไว้ ตัดมาทางโดมะนะฮะที่ติดกับดักเข้าให้ นั่นก็เพราะว่าสาวสวยทั้งสองเนี่ยไม่ใช่คนของร้านฮะแต่ว่าเป็นเสาหลักความรักกับเสาหลักแมลงถูกต้องก็คือชิโนบุกับมิซึรินี่แหละ ชิโนบุนะฮะทำการวางยาพิษโดมะจนตัวชาขยับไปไหนไม่ได้ ในขณะที่มิซึรินะก็ใช้โซ่แส้กุญแจมือเนี่ยฟาดเอาฟาดเอา นั่นก็เพราะว่ามิซึริเนี่ยเป็นสาย M นะฮะคือแบบฟาดไปฟินไป สมกับเป็นเสาหลักแห่งความรักมาก แต่ที่นึกไม่ถึงเลยก็คือโดมะเนี่ยกลับเป็นสาย S ฮะ คือแบบฟาดมาเลย แบบนี้ตูก็ฟินเหมือนกัน แม้ว่าจะดูยังไงยังไงอยู่นะฮะ แต่ว่าการกระทำของโดมะเนี่ยก็ถือว่าเป็นการต่อสู้อันทรงเกียรติที่สามารถสกัดเสาหลักไว้ได้ถึง2คนเลยนะฮะ แต่ว่าอาคาสะเนี่ยสิครับแบบรับเคราะห์สุดๆเลย โดนลุมกระทืบอยู่ราวๆ20 นาทีแล้ว เพื่อนๆนี่ก็คือไม่โผล่มาช่วยสักคน อุตส่าห์แบบว่าสกัดได้ตั้ง4คน มัวทำอะไรกันอยู่ ตูจะตายอยู่แล้ว ตัดมาทางมูซันนะ ซึ่งในที่สุดก็ตามมาสมทบกับโคคุชิโบได้ทัน แล้วก็ได้เผชิญหน้ากับคางายะซึ่งหน้า อุบุยาชิกิตระกูลของแกจะต้องจบลงเพียงเท่านี้ คิบุซึจิเอ๋ยแกที่เป็นถึงต้นตระกูลของข้ากลับทรยศครอบครัวตัวเองแบบนี้มันช่างน่ารังเกียจโดยแท้ย้อนกลับไปเมื่อ 1,000 ปีก่อนนะฮะตระกูลอุบุยาชิกิเนี่ยคือตระกูลที่เชี่ยวชาญด้านยามากไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็รักษาได้หมดนั่นก็เลยทำให้ตระกูลนี้เนี่ยมีเส้นสายใหญ่ๆในรัฐบาลหรือถ้าหากจะให้พูดจริงๆก็คือคนที่คอยชักใยรัฐบาลอยู่เบื้องหลังก็ตระกูลนี้นี่แหละและก็ไปไปมาๆนะความทะเยอทะยานเนี่ยมันเริ่มครอบงำตระกูลนี้เนี่ยก็เลยเริ่มที่จะทำมากกว่าแค่ยารักษาละทำพวกแบบอาวุธทางการทหารไม่ว่าจะเป็นอาวุธชีวภาพไวรัสและก็การตัดต่อพันธุกรรมอะไรด้วยเกือบทุกคนในตระกูลนะฮะมีความเห็นแก่ตัวมากยกเว้นมูซันคนเดียวในตอนนั้นที่เห็นต่างกับคนในครอบครัวว่าเราไม่ควรจะทำแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้องจึงตราหน้าว่ามูซันเนี่ยเป็นพวกนอกรีตฮะก็เลยจับตัวมาทดลองจนกลายเป็นอสูรแม้ว่าจะหนีออกมาได้นะแต่ความเจ็บปวดที่โดนคนในครอบครัวทำแบบนี้มูซันไม่เคยลืมเขาจึงอยากจะเป็นคนที่แบบถอนรากถอนโคนตระกูลนี้ด้วยตัวเองให้ได้แต่มันก็คงจะไม่ง่ายแบบนั้นนะเพราะว่าคังอายะเนี่ยมียาตัวใหม่ที่สมบูรณ์กว่าของมูซันหลายเท่าเมื่อทำการฉีดเข้าไปในตัวนะฮะอสูรที่แข็งแกร่งกว่าและก็ไม่กลัวแสงแดดจึงถือกำเนิดขึ้นมาการต่อสู้ผ่านไปไม่นานนะฮะอสูรฝ่ายมูซันก็ต่างพากันโดนอัดจนเละโคคุจิโบกับมูซันเนี่ยโดนทั้งเสาหลักหมอกมูอิจิโร่กับคางายะเนี่ยซัดกระเด็นออกมานอกร้านมาตรงจุดที่อาคาสะเนี่ยกำลังนอนจูบพื้นรออยู่แล้วนะฮะในขณะที่โดมะนั้นกำลังฟินอยู่กับการโดนแส้ที่ไหนสักแห่งพวกของคางายะต่างล้อมทั้ง3คนไว้คางายะคิดว่าพวกตนคงชนะแล้วแต่ไม่เลยฮะเสียงฝีเท้าที่ดังจนแบบดินสะเทือนเนี่ยค่อยๆดังขึ้นมาจากทั่วทิศประชาชนที่ไม่รู้มันโผล่มาจากไหน10 กว่าล้านคนฮะต่างพากันมาล้อมย่านเริงรมย์ไว้จนหมดโดยมีแกนนำก็คือทันจิโร่เพราะว่าทุกคนเนี่ยเหลืออดกับรัฐบาลเต็มทีแล้ว เป็นไปไม่ได้มันไปพาคนตั้งเยอะขนาดนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ทันจิโร่คุงทำสำเร็จแล้วสินะมูซันยิ้มออกมาอย่างภาคภูมิใจก็คือก่อนเริ่มปฏิบัติการครั้งนี้ทันจิโร่บอกว่าบางทีนี่อาจจะเป็นกับดักก็ได้ถ้าเป็นแบบนั้นกำลังคนของเราตอนนี้คือมันไม่พอจริงๆเขาก็เลยอาสาที่จะไปเชิญประชาชนทุกคนเนี่ยมาสู้ด้วยนะฮะแต่ว่ามูซันก็ต้องถามว่าเวลามันมีแค่นี้จะไปรวบรวมคนขนาดนั้นมาจากไหนทันจิโร่ยิ้มที่มุมปากก่อนจะมองไปยังนาคิเมะนะฮะถูกต้องด้วยประตูมิติของเจ้าหล่อนและพื้นที่ที่แบบไร้ขอบเขตในปราสาทการจุคนแค่แบบหลัก10 ล้านเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเลยทันจิโร่นะฮะก็เลยแบบดึงทุกคนมาแล้วก็พูดปลุกใจทุกคนว่าตอนนี้เนี่ยมูซันกับคนอื่นๆกำลังต่อสู้เพื่อพวกเขาอยู่นะจะปล่อยให้มูซันตายเปล่าไม่ได้คำพูดของทันจิโร่เป็นเหมือนตัวกระตุ้นให้ชาวบ้านที่เหลืออดอยู่แล้วต่างลุกฮือขึ้นนะฮะนาคิเมะก็เลยทำการส่งทุกคนไปยังย่านเริงรมย์ตามแผนนี่แก อ่านออกเหรอว่าข้าวางกับดักไว้มูซันคากายะถึงกับแตกตื่นจนทำอะไรไม่ถูกทันจิโร่คุงต่างหากที่อ่านแผนของแกออกและต่อให้พวกข้าจะไม่ทำอะไรเลยไม่ช้าก็เร็วสักวันคนเหล่านี้ก็จะรวมตัวกันออกมาต่อต้านแกอยู่ดี พลังแห่งประชาชนได้ลุมกระทืบเสาหลักทั้ง 5 รวมถึงคางายะจนเละเป็นขี้ ก่อนจะเอาตัวไปแห่ประจานนะฮะ นั่นจึงทำให้รัฐบาลเนี่ยต้องจำใจเปลี่ยนมาใช้ระบอบประชาธิปไตย และทุกคนก็ต้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกผู้นำคนใหม่ ทุกคนต่างเห็นพ้องกันว่าทันจิโร่นี่แหละควรจะได้ขึ้นเป็นผู้นำของประเทศ เพราะว่าช่วยให้ทุกคนเนี่ยได้ลืมตาอ้าปากนะฮะ และแม้ว่าทันจิโร่เนี่ยจะเป็นคนดีพอ แล้วก็พยายามบริหารประเทศอย่างสุดความสามารถ แต่ว่ากิเลสและความฝันเนี่ยมันสุดที่จะระงับได้ ทันจิโร่ทำการสร้างบ้านหลังใหญ่ๆ มีเมีย 30 คน และหนึ่งในนั้นก็คือนาคิเมะด้วยนะ เพราะว่าไอตอนส่งสายตาให้กันเนี่ย นาคิเมะกับทันจิโร่ตอนนั้นก็คือปิ๊งกันละ วันๆใช้เงินเที่ยวกับเมียอย่างฟุ่มเฟือย นั่นก็เลยทำให้สมัยหน้าคนไม่เลือก <laughs> สมัยหน้าคนไม่เลือกไปเลือกมูซันแทนดีกว่า โดมะ ชิโนบุ และมิซึริหายสาบสูญนะฮะ แต่ก็ยังมีข่าวลือว่านาย่านเลิงลมที่ไหนสักแห่ง เราจะยังคงได้ยินเสียงแส้ฟาดอย่างต่อเนื่องที่มาพร้อมกับเสียงฟินของโดมะอยู่ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับดาบพิฆาตอสูรตอนอสูรพิฆาตดาบเป็นยังไงกันบ้างฮะ ผมว่าทุกคนคงจะ unsub ผมแล้วก็ปิดคลิปไปตั้งนานแล้วแหละ เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีฮะ